สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์นะคะ เราจะขึ้นบทเรียนใหม่แล้วนะคะ บทที่ 7 เรื่องเวลาค่ะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องของการอ่านปฏิทินค่ะ จุดประสงค์ก็เพื่อให้นักเรียนสามารถบอกเดือนใน 1 ปีได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ ดูปฏิทินแล้วตอบคำถามนะคะ คำถามแรกค่ะ ปฏิทินนี้เป็นของปีพ.ศ.อะไร พ.จุดส.จุดเนี่ยย่อมาจากปีพุทธศักราชนะคะ ย่อมาจากคำว่าพุทธศักราช นักเรียนก็ต้องมาดู ที่ปฏิทินนะคะ เขาจะระบุเป็นปีพุทธศักราชไว้ให้ก็คือ 2564 นะคะ เราก็ตอบพ.ศ. 2564 คำถามต่อไปค่ะ เดือนที่กำหนดให้เป็นเดือนอะไรและมีกี่วัน เดือนที่กำหนดให้นักเรียนก็อ่านชื่อเดือนเลย คือเดือนกรกฎาคม มีกี่วันนักเรียนก็ไปดูวันสุดท้ายของเดือน เดือนเนี่ยค่ะมันจะไล่เริ่มจากวันที่ 1 ไปนะคะ 1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆ จนถึงวันสุดท้าย ถ้าเป็นเดือนที่ลงท้ายชื่อเดือนนะคะ ลงท้ายด้วยคำว่าคม มันจะมี 31 วัน แต่ถ้าเป็นชื่อเดือนที่ลงท้ายด้วยคำว่ายนจะมี 30 วัน แล้วก็เดือนกุมภาพันธ์ค่ะ บางปีก็จะมี 28 วัน และบางปีก็จะมี 29 วันนะคะ 29 วันก็คือ 4 ปีจะมี 1 ครั้งเนาะ เราก็ตอบเลย เดือนกรกฎาคมมี 31 วันค่ะ ต่อไปค่ะ วันแรกของเดือนตรงกับวันอะไร วันแรกก็คือวันที่เท่าไหร่ลูก วันที่ 1 นะคะ นี่วันที่ 1 ตรงกับวันอะไร วันอะไรนี่คือถามเป็นชื่อวันก็คือวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ เราก็ดูที่แถวด้านบนเลยว่ามันตรงกับวันพฤหัสบดี ก็เขียนเลยค่ะ เขียนชื่อวันนะคะ ต่อมาวันสุดท้ายของเดือนตรงกับวันอะไร วันสุดท้ายของเดือนกรกฎาคมก็คือวันที่ 31 นะคะ ตรงกับวันอะไร นักเรียนก็ดูที่ชื่อวันก็คือตรงกับวันอะไรลูก วันเสาร์นะคะ นักเรียนก็เขียนวันเสาร์เลย นักเรียนดูต่อนะคะ คำถามต่อไปค่ะ ปฏิทินนี้เป็นปีพ.ศ.อะไร นักเรียนก็ดูที่ปีพ.ศ.เหมือนเดิมเลย ก็คือปีพ.ศ. 2564 ค่ะ เดือนที่กำหนดให้เป็นเดือนอะไรและมีกี่วัน นักเรียนก็ต้องอ่านชื่อเดือนก็คือเดือนอะไรลูก เดือนธันวาคมมีกี่วัน ก็ต้องดูวันสุดท้ายของเดือนใช่ไหมคะ คือ 31 วัน หรือนักเรียนจะรู้ได้ทันทีเลยว่าเดือนที่ลงท้ายด้วยคำว่าคมมันก็จะมี 31 วันนั่นเอง เราก็ตอบว่าเดือนธันวาคมมี 31 วัน ต่อไปค่ะ วันแรกของเดือนตรงกับวันอะไร วันแรกของเดือนก็คือวันที่ 1 ใช่ไหมคะ วันที่ 1 ตรงกับวันอะไรลูก อ่านชื่อวันก็คือวันอังคาร วันสุดท้ายของเดือนตรงกับวันอะไร วันสุดท้ายก็คือวันที่ 31 ใช่ไหมคะ 31 ก็จะตรงกับวันพฤหัสบดี เขียนเลยพฤหัสบดีนะคะ ต่อมาค่ะ คำถามแรกนะคะ ปฏิทินนี้เป็นปีพ.ศ.อะไร ก็พ.ศ.อะไรลูก 2562 นะคะ และเดือนที่กำหนดให้เป็นเดือนอะไรและมีกี่วัน เดือนที่กำหนดให้นักเรียนก็ต้องอ่านชื่อเดือนใช่ไหมคะ คือเดือนกันยายน ลงท้ายด้วยยนมี 30 วันนะคะ เห็นไหมคะ วันสุดท้ายของเดือนมี 30 วัน ก็ตอบเดือนกันยายนมี 30 วัน วันแรกของเดือนตรงกับวันอะไร วันแรกก็คือวันที่ 1 ตรงกับวันอะไรก็ต้องอ่านชื่อวันก็คือวันอาทิตย์นะคะ วันสุดท้ายของเดือนตรงกับวันอะไร วันสุดท้ายก็คือวันที่ 30 เนาะ ตรงกับวันอะไรนักเรียนก็อ่านชื่อวันก็คือวันจันทร์นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูชื่อเดือนใน 1 ปีกันว่าแต่ละเดือนนะคะ มีชื่อว่าอะไรและเราจะเขียนอักษรย่ออย่างไร แล้วก็แต่ละเดือนนั้นมีจำนวนวันกี่วันค่ะ เริ่มจากเดือนแรกของปีเลยนะคะ ก็คือเดือนที่ 1 เนาะ เดือนที่ 1 ก็คือเดือนมกราคมนะคะ เราเขียนตัวย่อก็คือมม้าจุดคอควายจุดนะคะ เดือนที่ลงท้ายด้วยคำว่าคมก็จะมี 31 วันนะคะ ต่อไปเดือนที่ 2 คือเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เดือนนี้จะลงท้ายไม่เหมือนเดือนอื่นเลย เดือนอื่นๆที่เหลือเนี่ยมันจะลงท้ายด้วยคำว่ายนหรือคำว่าคมนะคะ แต่มีเดือนที่2นะคะที่แตกต่างจากคนอื่นนะคะ และตัวย่อก็คือกอไก่จุดพอพานจุดนะคะกอจุดพอจุดเนาะจำนวนวันก็จะไม่เหมือนเดือนอื่นเลย ก็คือจะมี 28 หรือ 29 วันค่ะ ส่วนเดือนที่ 3 นะคะ เดือนมีนาคมนะคะ มีนาคมลงท้ายด้วยคำว่าคมก็จะมีเท่าไหร่ มี 31 วันนะคะ เขียนตัวย่อก็คือมอีมี มีจุดคอจุดนะคะ มีจุดคอจุดนะ มี 31 วัน เดือนที่ 4 ก็คือเดือนเมษายน อันนี้จะลงท้ายด้วยคำว่ายน ลงท้ายด้วยคำว่ายนก็มี 30 วันนะคะ เขียนตัวย่อคือเมจุดยอจุดนะคะ ต่อไปเดือนที่ 5 เดือนที่ 5 คือเดือนพฤษภาคม พฤษภาคมลงท้ายด้วยคำว่าคม ก็จะมี 31 วันนะคะ เขียนตัวย่อคือพอจุดคอจุดค่ะ ต่อไปเดือนที่ 6 ค่ะ เดือนมิถุนายน มิถุนายนลงท้ายด้วยคำว่ายนก็จะมี 30 วันนะคะ เขียนตัวย่อคือ มิจุดยอจุดนะ ลำดับที่ 7 เดือนกรกฎาคม ก็จะมีลงท้ายด้วยคำว่าคมมี 31 วัน เขียนตัวย่อคือกจุดคจุดนะคะ ต่อไป เดือนที่ 8 นะคะ เดือนที่ 8 ก็คือเดือนสิงหาคมค่ะ เดือนสิงหาคมลงท้ายด้วยคำว่าคมก็จะมี 31 วันนะคะ เขียนตัวย่อคือสจุดคจุดค่ะ เดือนที่ 9 คือเดือนกันยายน เดือนลงท้ายด้วยคำว่ายนก็จะมี 30 วัน เขียนตัวย่อคือกจุดยอจุดนะคะ เดือนที่ 10 เดือนตุลาคมนะคะ ตุลาคมก็จะมี 31 วัน เพราะว่าลงท้ายด้วยคำว่าคมใช่ไหมคะ เขียนตัวย่อตจุดคจุดค่ะ เดือนที่ 11 เดือนพฤศจิกายน ก็จะเขียนตัวย่อพอจุดยอจุดนะคะ ลงท้ายด้วยคำว่ายน มี 30 วันค่ะ และเดือนสุดท้ายของปีนะคะ คือเดือน 12 เดือนธันวาคม ลงท้ายด้วยคำว่าคมมี 31 วัน เขียนตัวย่อคือทจุดคจุดนะคะ ใน 1 ปีก็จะมีทั้งหมด 12 เดือนด้วยกันนะคะ นักเรียนคะตัวย่อนักเรียนสังเกตไหม ตัวย่อตัวแรกนะคะ มันก็จะเป็น ชื่อพยัญชนะตัวแรกของชื่อเดือนนั่นแหละ ยกตัวอย่างเช่น เดือนกรกฎาคมเห็นไหมคะ ตัวแรกคือกอไก่เห็นไหมคะ เขาก็เอาตัวย่อมาเขียนคือกอไก่เหมือนกันนะคะ และตัวหลังของเดือนก็คือ ชื่อลงท้ายพยางค์สุดท้าย อย่างเดือนกรกฎาคม พยางค์สุดท้ายคือคำว่าคมใช่ไหม ก็เอาคอควายเนี่ยพยัญชนะต้นของพยางค์สุดท้ายนะคะ มาเขียนเป็นตัวย่อเห็นไหมคะกจุดคจุด หรือมาดูเดือนกันยายนนะคะ กันยายนคำแรกคือกันใช่ไหมคะ พยัญชนะต้นกอไก่ ก็เอากอไก่เนี่ยมาเป็นตัวย่อตัวแรก และ พยางค์สุดท้ายคือพยางค์ว่ายนใช่ไหมคะ ก็เอาตัวยอยักษ์เนี่ยแหละค่ะ พยัญชนะต้นของพยางค์สุดท้ายมาเป็นตัวย่อตัวที่2นะคะกจุดยอจุดเนาะ ต่อไปมาตอบคำถามกันค่ะ เขาบอกให้คลิกเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะ คำถามแรก เดือนแรกของปีคือเดือนอะไรลูก เดือนมกราคมก็ตอบข้อ A ต่อไปเดือนสุดท้ายของปีคือเดือนอะไรลูก เดือนสุดท้ายก็ต้องเดือนธันวาคมตอบข้อ B ค่ะ เดือนที่ลงท้ายด้วยคมมีกี่วันคะ เดือนที่ลงท้ายด้วยคมก็มี 31 วันตอบข้อ B ค่ะ ข้อที่ 4 เดือนที่ลงท้ายด้วยยน ยนก็จะมีกี่วันคะ มี 30 วันตอบข้อ A ข้อที่ 5 ค่ะ พอจุดคอจุดเป็นอักษรย่อของเดือนอะไร พอพาน พอพานจุดใช่ไหม ตัวแรกมันก็ต้องเป็นชื่อคำแรกเลย ชื่อพยางค์แรกของเดือนเลยเนาะ ก็ต้องคือเดือนพฤษภาคม ถ้าเป็นมกราคมก็ต้องเป็นมจุดคอจุดนะคะ ข้อที่ 6 นะคะ เดือนสิงหาคมเป็นเดือนที่เท่าไรและมีกี่วัน สิงหาคมนะคะ ลงท้ายด้วยคำว่าคมก็มีกี่วันคะ มี 31 วันอยู่แล้ว ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าเดือนที่เท่าไหร่ล่ะนะคะ นักเรียนก็อาจจะไล่เนาะ ใช้วิธีการไล่เดือนเลย มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา สิงหาก็คือเดือนที่ 8 นะคะ ตอบข้อ B ค่ะ ต่อไปข้อที่ 7 เดือนพฤษภาคมอยู่ระหว่างเดือนอะไรกับเดือนอะไร เดือนพฤษภาคมนักเรียนอ่านนะ ถ้านักเรียนลองไล่ใหม่นะ มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาพฤษภาเนี่ยอยู่ตรงนี้แหละ เดือนอะไรที่อยู่ก่อนหน้าพฤษภาเมื่อกี้นี้คะ เดือนเมษาใช่ไหมคะ เมษา พฤษภา และต่อจากพฤษภาคือเดือนอะไร มิถุนาใช่ไหมคะ เราก็ต้องตอบว่าเดือนอะไรลูก เมษากับเดือนมิถุนายนนะคะ เพราะว่าเดือนพฤษภาคมเนี่ยมันอยู่ตรงกลางนะคะ ตอบข้อ A ค่ะ ต่อไปเดือนที่อยู่ระหว่างเดือนตุลาคมกับเดือนธันวาคมคือเดือนอะไร ไล่เดือนสิ ตุลาแล้วก็อะไรคะ ต่อจากตุลาเป็นอะไร ตุลาพฤศจิกาธันวาใช่ไหมคะ ดังนั้นเดือนที่อยู่ตรงกลางคือเดือนอะไรล่ะ เดือนพฤศจิกายน ตอบข้อ A ค่ะ ข้อ 9 ค่ะ เดือนมิถุนายนเขียนอักษรย่อได้อย่างไร ก็เขียนมิยอใช่ไหมคะ มิยอนะ ไม่เขียนมยอนะคะ เพราะว่าคำแรกเนี่ยนักเรียนสังเกตเนาะ มันจะมีสระด้วย สระอยู่ข้างบน เราก็เขียนสระด้วย อย่างเดือนมีนาคมอะค่ะ มออีมีใช่ไหม เราก็จะเขียนตัวย่อเป็นมีจุดคอจุดนะคะ เราตอบข้อ B ข้อ 10 เดือนที่อยู่ระหว่างเดือนมีนาคมกับเดือนพฤษภาคมคือเดือนอะไร ระหว่างมีนาคมกับพฤษภาคมก็คือเดือนที่อยู่ตรงกลางนะคะมีนาแล้วก็อะไรล่ะลูก มีนา เมษาพฤษภาใช่ไหมคะ ดังนั้นเดือนที่อยู่ตรงกลางก็คือเดือนเมษายนตอบข้อ B ค่ะสิ่งที่ได้เรียนรู้นะคะก็คือ 1 เรื่องแรกเลยก็คือปฏิทินเนี่ยเป็นเครื่องมือของการบอกวันเดือนปีนะคะ แล้วก็ใน 1 ปีก็จะมี 12 เดือนนะคะ 1 เดือนก็จะมี 30 วันหรือ 31 วันนะคะ เดือนที่มี 30 วันก็คือเดือนที่ลงท้ายด้วยคำว่ายน เดือนที่มี 31 วันก็คือเดือนที่ลงท้ายด้วยคำว่าคมนะคะ ยกเว้นเดือนกุมภาพันธ์เดือนเดียวนะคะ ลงท้ายไม่เหมือนใครเขาเลย ก็จะมี 28 วันหรือ 29 วันค่ะ ต่อไปนะคะ ย้ำอีกรอบหนึ่ง เดือนที่ลงท้ายด้วยคำว่าคมจะมี 31 วัน และเดือนที่ลงท้ายด้วยคำว่ายนก็จะมี 30 วันนะคะ ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดหน้า 39 40 และ 41 ค่ะ มาดูที่หน้า 39 นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดลงในสมุดไปพร้อมครูเลยนะคะเริ่มแรกนะคะ เริ่มที่หน้า 39 ก่อนเนาะ หน้า 39 ข้อที่ 1 เนี่ย เขาจะถามเราว่าปฏิทินนี้เป็นของปีพ.ศ.อะไรนะคะ นักเรียนในปฏิทินของนักเรียนมันจะไม่ใช่ปีปัจจุบันเนาะ คุณครูให้นักเรียนใช้ปฏิทินปีปัจจุบันนะคะ ก็คือปีอะไรลูก ปีพ.ศ.
2564 นะคะ นักเรียนก็ต้องเขียนไปว่าพ.ศ. 2564 นะคะ ใครทำไม่ทันหยุดวิดีโอก่อนได้นะคะ แล้วค่อยกดวิดีโอเล่นต่อนะคะ นี่ค่ะดูปีพ.ศ.ตรงนี้นะคะ ต่อมาข้อที่2นะคะ วันที่ 12 ตุลาคมตรงกับวันอะไร วันที่ 12 ตุลาคมใช่ไหมคะ เขาบอกว่าเดือนตุลาคมเราก็ต้องไปดูที่เดือนตุลาคม นี่ค่ะ ตุลาคมคือเดือนที่ 10 เนาะ และเราก็ดูซิ อันดับแรกดูที่เดือนตุลาคมก่อนนะคะ แล้วก็ไปหาวันที่ 12 วันที่ 12 อยู่ตรงนี้ค่ะ เขาถามว่าตรงกับวันอะไร นักเรียนก็ต้องไปดูชื่อวัน ดูชื่อวันก็ดูข้างบนค่ะ อันนี้เขาเขียนเป็นตัวย่อเนาะ โดยเขาจะเริ่มจากวันอาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์นะคะ อันนี้ตรงกับตัวออ่าง ออ่างก็คือวันอังคารนะคะ เราก็ตอบเลยตรงกับวันอังคารนะคะ ต่อมาเดือนกุมภาพันธ์มีกี่วัน เดือนกุมภาพันธ์นักเรียนก็ต้องไปดูที่เดือนกุมภาพันธ์ มีกี่วันคะในปีนี้ ดูวันสุดท้ายเลยก็คือมี 28 วันค่ะ ต่อมาข้อที่ 4 เดือนพฤษภาคมมีวันจันทร์กี่วัน นักเรียนก็ต้องไปดูที่เดือนพฤษภาคม พฤษภาคมก็จะมีวันจันทร์กี่วันล่ะ อันนี้คือวันจันทร์ใช่ไหมคะ นักเรียนก็ต้องดูเลยมีวันที่ 3 10 17 24 แล้วก็ 31 รวมทั้งหมด 5 วันนะคะ รวมทั้งหมด 5 วันเลย ข้อที่ 5 ค่ะ วันสิ้นปีในปฏิทินนี้ตรงกับวันอะไร วันสิ้นปีก็จะอยู่ในเดือนธันวาคม ก็คือวันสุดท้ายของปีนั่นเอง วันที่ 31 ใช่ไหมคะ ตรงกับวันอะไรก็ไปดูชื่อวันค่ะ ก็คือวันศุกร์นะ ต่อไปแบบฝึกหัดหน้าที่ 40 นะคะ ถ้าใครทำไม่ทันนักเรียนกดวิดีโอหยุดไว้ก่อนได้นะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 40 ค่ะ เดือนแรกของปีคือเดือนอะไร เดือนแรกเลยก็คือเดือนที่ 1 คือเดือนมกราคมค่ะ ต่อไปเดือนที่ 11 คือเดือนอะไรและมีกี่วัน เดือนที่ 11 ก็คือเดือนพฤศจิกายน ลงท้ายด้วยคำว่ายน ก็มีกี่วันอยู่แล้วลูก มี 30 วันนะคะ เราก็ตอบไปเลยว่า เดือนพฤศจิกายนมี 30 วันนะคะ เดือนสุดท้ายของปีคือเดือนอะไร เดือนสุดท้ายก็คือเดือน ธันวาคม นักเรียนก็เขียนชื่อเดือนไปนะคะ เดือนพฤศจิกายนเขียนเป็นอักษรย่อได้อย่างไรนะคะ คุณครูมีอักษรย่อให้นักเรียนดูตัวอย่างด้วย พฤศจิกายนก็คือพอจุดยอจุดเห็นไหมคะ เขาเอาตัวแรก ของพยางค์แรกเลยมาเขียนพยัญชนะต้นนะคะ พฤษ พยัญชนะต้นตัวแรก พอจุด แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือพยางค์ที่2พยัญชนะต้นของพยางค์ที่2พอจุดยอจุดนะคะ ต่อไป ข้อที่5นะคะทอจุดคอจุดเป็นอักษรย่อของเดือนอะไรทอทงเนี่ยก็ต้องเอาชื่อพยางค์แรกเดือนไหนล่ะที่พยัญชนะต้นพยางค์แรกมันเป็นทอทงอะค่ะนักเรียนก็คือเดือนธันวาคมนะคะเดือนธันวาคมนั่นเอง ข้อที่6ค่ะเดือนเมษายนเป็นเดือนที่เท่าไหร่และมีกี่วันเดือนเมษายนนี่ค่ะเดือนที่เท่าไหร่คะ เดือนที่4นะคะชื่อเดือนมันจะไล่กันมาเลยลงท้ายด้วยคำว่ายนก็จะมี30วันนะคะนักเรียนก็ตอบว่าเดือนเมษายนมี30วันค่ะ ต่อไปข้อที่7เดือนพฤษภาคมอยู่ระหว่างเดือนอะไรกับเดือนอะไรนักเรียนดูค่ะเดือนพฤษภาคมอยู่ตรงนี้นะคะอยู่ระหว่างเดือนอะไรระหว่างก็คือเดือนที่อยู่ก่อนหน้ากับเดือนที่อยู่หลังพฤษภาคมเดือนที่อยู่ก่อนหน้าก็คือเดือนเมษายนใช่ไหมคะเดือนที่อยู่หลังพฤษภาคมก็คือเดือนมิถุนายนดังนั้นนักเรียนก็ตอบว่าอยู่ระหว่างเดือนเมษายนและเดือนมิถุนายนค่ะ ต่อมาค่ะข้อที่8เนาะ เดือนที่อยู่ระหว่างเดือนมีนาคมกับเดือนพฤษภาคมคือเดือนอะไร เดือนที่อยู่ระหว่างเดือนมีนาคมอยู่นี่นะคะกับเดือนพฤษภาคม ก็คือเดือนที่อยู่ตรงกลางก็คือเดือนอะไรนั่นเองเดือนเมษายนนักเรียนก็เขียนเดือนเมษายนลงไป ต่อไปข้อ9เดือนที่ลงท้ายด้วยคำว่ายนมีกี่วันล่ะลูก มี30วันนักเรียนก็เขียนไปเลย30วัน เนี่ยก็จะมีเดือนเมษายนมิถุนายนกันยายนแล้วก็ พฤศจิกายนซึ่งแต่ละเดือนก็จะมี30วันนะคะ มาดูข้อที่10บ้างเดือนที่ลงท้ายด้วยคำว่าคมบ้างมีเดือนอะไรบ้างนะมกราคมมีนาคมพฤษภาคมกรกฎาคมสิงหาคม ตุลาคมแล้วก็ธันวาคมลงท้ายด้วยคำว่าคมก็จะมี31วันนักเรียนก็ตอบไปว่า31วัน ต่อมาหน้าที่ 41 นะคะ เขาให้นักเรียนเขียน เติมคำตอบนะคะ ทั้งชื่อเดือนทั้งตัวย่อนะคะ นักเรียนก็ เขียนเติมคำตอบให้ถูกต้องนะคะจำนวนวันถ้าลงท้ายด้วยยนต์ก็จะมี 30 วัน ถ้าลงท้ายด้วยคำว่าคมจะมี 31 วันนะคะทำแบบฝึกหัดนี้ให้เสร็จนะมีทั้งหมด 3 หน้าด้วยกันนะคะ แบบฝึกหัดวันนี้หน้า 39 40 และ 41 ค่ะ นักเรียนใครทำเสร็จแล้วนะคะ มาดูเฉลยกันต่อเลย แต่ถ้าใครทำยังไม่เสร็จ ยังไม่ต้องกดเล่นวิดีโอนะ ต้องทำให้เสร็จก่อน มาดูเฉลยกันค่ะ หน้า 39 เนาะ ปฏิทินปีนี้เป็นปฏิทินของปีพ.ศ.อะไร เราก็ตอบ 2564 ปีพ.ศ. 2564 นะคะ ข้อที่ 2 วันที่ 12 ตุลาคมตรงกับวันอะไร 12 ตุลาคมก็ตรงกับวันอังคาร ข้อ 3 เดือนกุมภาพันธ์มีกี่วันคะปีนี้ มี 28 วัน และข้อที่ 4 เดือนพฤษภาคมมีวันจันทร์กี่วัน มี 5 วัน นักเรียนก็ใส่ 5 วันไปนะคะ วันสิ้นปีในปฏิทินนี้ตรงกับวันอะไร ก็คือวันอะไรคะ วันศุกร์นั่นเองค่ะ อันนี้เราทำกันไปแล้วนะคะ นี้เป็นการเฉลยเนาะ นักเรียนมาดูหน้าที่ 30 นะคะ ข้อแรกเดือนแรกของปีคือเดือนอะไร ก็ตอบเดือนมกราคม เดือนที่ 11 คือเดือนอะไร และมีกี่วัน เดือนที่ 11 ก็คือเดือนพฤศจิกายนมี 30 วันนะคะ ข้อที่ 3 เดือนสุดท้ายของปีคือเดือนอะไร ก็คือเดือนธันวาคม ข้อที่ 4 เดือนพฤศจิกายนเขียนเป็นอักษรย่อได้อย่างไร พฤศจิกายนนี่พยางค์แรกนะคะ พอพานเนาะก็ต้องพอพานจุด แล้วก็พยางค์สุดท้าย พยัญชนะต้นยอยักษ์จุดนะคะ พอจุดยอจุดนั่นเอง ต่อไปข้อที่ 5 เดือนธันวาคม เป็นอักษรย่อของเดือนอะไร ก็คือเดือนธันวาคมนั่นเองค่ะ อันนี้เราทำกันไว้แล้วเนาะ ก่อนที่จะมาดูเฉลยนักเรียนต้องทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปข้อที่ 6 ค่ะ เดือนเมษายนเป็นเดือนที่เท่าไรและมีกี่วัน เดือนเมษายนก็เป็นเดือนที่ 4 มี 30 วันค่ะ ข้อที่ 7 เดือนพฤษภาคมอยู่ระหว่างเดือนอะไรกับเดือนอะไร เดือนพฤษภาคมก็อยู่ระหว่างเดือนเมษายนและมิถุนายนค่ะ ข้อที่ 8 เดือนที่อยู่ระหว่างเดือนมีนาคมกับพฤษภาคมคือเดือนอะไร ก็คือเดือนเมษายนนั่นเอง ข้อที่ 9 เดือนที่ลงท้ายด้วยยนจะมี 30 วัน และข้อที่ 10 เดือนที่ลงท้ายด้วยคมก็จะมี 31 วันค่ะ ต่อไปนะคะหน้าที่ 41เขาจะให้เราเติมชื่อเดือน อักษรย่อจำนวนวันหรือลำดับที่ของเดือนในตารางนะคะเราก็ต้องมาดูว่าอย่างเช่นเดือนมีนาคมอักษรย่อคืออะไร อักษรย่อคือมีจุดคอจุดมี 31 วันและเป็นลำดับที่ 3 นะคะ อันนี้เป็นเฉลยนะคะ นักเรียนจะต้องทำให้เสร็จก่อนแล้วนะ แล้วค่อยมาดูเฉลยนะ ต่อไป ตคเราก็ต้องดูที่ตัวย่อเนาะ เพราะว่ามันไม่ให้ชื่อเดือนเรามา เราก็ต้องดูข้อมูลที่เขาให้เรามาตจุดคอจุดคือเดือนตุลาคม ลงท้ายด้วยคำว่าคมก็มี 31 วัน แล้วก็เป็นลำดับที่ 10 นะคะ บรรทัดต่อไปมกราคม ตัวย่อก็คือมจุดคอจุดมี 31 วันนะคะ เดือนที่ 1 นะ ต่อไปชื่อเดือนค่ะ ไม่มีให้มาเราก็ต้องดูที่ตัวย่อทอจุดคอจุดก็คือเดือนธันวาคมนะคะ เป็นเดือนสุดท้ายของปีเลย 12 นะคะ เมษายนตัวย่อก็คือเมจุดยอจุดนะคะ ลงท้ายด้วยยนก็จะมี 30 วัน เป็นอยู่ลำดับที่ 4 นะคะ เดือนที่ 4 ต่อไป ไม่ให้ชื่อเดือนมาดูที่ตัวย่อค่ะ พอจุดคอจุดก็คือพฤษภาคมนะคะ ลงท้ายด้วยคมมี 31 วัน แล้วก็เป็นลำดับที่ 5 ของปีนะคะ เดือนกุมภาพันธ์ตัวย่อก็กจุดพอจุด เดือนกุมภาพันธ์ของปีนี้มีกี่วันลูก มี 28 วันนะคะ ก็ เป็นลำดับที่ 2 ของเดือนนะคะ ปฏิทินครูให้ยึดปี 2564 นะคะ เอาปีปัจจุบันเนาะ ต่อไป เดือนกจุดยอจุดก็คือเดือนกันยายนใส่ชื่อเดือนไปนะคะ ลงท้ายด้วยยนก็จะมี 30 วัน อยู่เป็นลำดับที่ 9 ของปีนะคะ ต่อไปเดือนกรกฎาคมตัวย่อก็คือกจุดคอจุดนะ มี 31 วันลงท้ายด้วยคมนะคะ อยู่ลำดับที่ 7 ต่อไปตัวย่อมิยอ ก็คือเดือนมิถุนายนนะคะจำนวนวันลงท้ายด้วยยนก็จะมี 30 วันอยู่ในลำดับที่ 6 นะคะ เดือนสิงหาคมนะคะ สิงหาคมอักษรย่อก็คือสจุดคอจุดลงท้ายด้วยคมมี 31 วันลำดับที่ 8 นะคะ และสุดท้ายค่ะ พอจุดยอจุดก็คือเดือนพฤศจิกายน ลงท้ายด้วยยนมี 30 วันก็คือเดือนที่ 11 ค่ะ ค่ะ เด็กๆทำเสร็จแล้วก็ส่งมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ